ลิงแสมกลายเป็นสินค้าส่งออกไปแล้วนะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเขามีความต้องการครับนำลิงแสมไปใช้ในการทดลองยาแล้วก็วัคซีนขณะเดียวกันถ้าเราไปดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งส่งออกลิงแสม
ค่ะ
รายใหญ่ที่สุดของโลกเลยแต่ว่าเผชิญกับปัญหาครับเพราะว่าการเพาะพันธุ์นั้นไม่เพียงพอกับความต้องการมันก็เลยเป็นที่มาของการลักลอบนำลิงแสมของไทยเนี่ยนะครับไปสวมสิทธิ์ส่งไปให้อเมริกาแล้วก็พบว่าราคาต่อตัวเนี่ยนะครับสูงถึง 800,000 บาทเลยทีเดียวครับ
และท่ามกลางปัญหาการค้าลิงแสมข้ามชาตินะคะอีกปัญหาหนึ่งตอนนี้ที่วิกฤตอย่างหนักค่ะคือการที่ลิงแสมนั้นออกอาละวาดซึ่งปัญหานี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นที่แค่ลพบุรีเพชรบุรีเท่านั้นนะคะยังเกิดขึ้นอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวทีนี้มันมีประเด็นค่ะที่พ่อเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะออกมาบอกว่าไม่ทนอีกแล้วกับปัญหานี้แล้วก็เสนอแนะนะคะให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถอดลิงแสมออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนหรือไม่ลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ ถนนเพชรเกษมสายเก่าปากทางเข้าเมืองและยังเป็นใจกลางเมืองเพชรบุรีแทบจะกลายเป็นเมืองร้างตึกรามบ้านช่องที่เต็มไปด้วยร้านค้าสองข้างทางนับร้อยแห่งถูกปิดตายเพราะถูกลิงแสมบนเขาวังหรือพระนครคีรีรุกราน ร้านใบตาลข้าวแกงที่อยู่คู่เมืองเพชรมานานกว่า 30 ปีทุกวันนี้มีลูกค้าน้อยลงมากเพราะลิงเข้ามารบกวนการทำมาค้าขายเจ้าของร้านต้องปรับปรุงสภาพร้านติดกระจกรอบด้านเพื่อป้องกันลิง
คือลิงเมื่อได้ของ คนเอามาให้ เขาก็ไม่หาอาหารเอง ไม่หาอาหารเองพอถึงเวลาปุ๊บเขาจะมานั่งคอย พอคอยเสร็จปุ๊บ เมื่อไม่มาหาไม่มีคนมาให้เขาก็ต้องลุกลามมาถึงบ้าน ซึ่งเราร้านอาหารว่าก็เข้ามาแย่งของทำให้ชาวบ้านเดินผ่านถือถุงมาก็โดนแย่ง แล้วเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็รถจะจอดเยอะเป็นที่ทำเลทองมากร้านค้าก็ขายดิบขายดีแต่ตอนนี้สังเกตดูนะบ้านปิดหมดเลยครับ เมื่อบ้านปิดเนี่ย ตอนนี้คนไม่อยากจะมาอยู่แถวนี้แล้ว เพราะว่าลิง ทำมีอิทธิพลมาก ครับ แล้วก็คนที่เดินถือถุงจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เมื่อโดนแย่งถ้าเกิดเขาโดนข่วนไปนิดหนึ่ง เขาจะต้องไปฉีดบาดทะยักกับพิษสุนัขบ้านิดเดียวก็ไม่ได้เพราะลิงสกปรกมาก ผมก็ถึง ถ้าเกิดมีคนหน่วยงานที่จะมาช่วยเหลืออย่างนี้ผมว่าก็ดีครับ
เช่นเดียวกันกับร้านขายขนมหม้อแกงร้านนี้ ที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ลิงมักเข้ามาขโมยขนม เข้ามาทำลายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่นอกตัวอาคาร ทางตู้คอมเพรสเซอร์แอร์และเสาอากาศ จนทางร้านต้องติดลูกกรงป้องกันรอบทิศทาง จนกลายเป็นว่าทุกวันนี้ คนอาศัยอยู่ในกรง แต่ลิงอาศัยอยู่อย่างอิสระ
อันดับแรกร้านค้าเดือดร้อนคือ เราเปิดร้านขายของเนี่ยลิงไม่ขึ้นไปนอนบนเขาวังแล้วนะคะเขานอนตามตึกบ้านช่องนี่แหละค่ะพอเราเขานอนเสร็จเขาตื่นมาเขาหิวนี่คะตี 5เขาก็วิ่งโครมโครมปลุกร้านค้าแล้ว เราเปิดร้านออกมาเราก็ต้องจ้างคนมาเฝ้าหน้าร้านให้เราไม่งั้นลิงมันก็เข้ามาขโมยของวันหนึ่งโดนหลายตังค่ะแล้วความเดือดร้อนแบบนี้เราไปเรียกร้องจากใครได้ บ้านเนี่ยเราทำอ่ะกลายเป็นว่าคนเนี่ยอยู่ในกรงนะลิงอิสระ เราติดแอร์เราก็ต้องทำตาข่าย ไม่อย่างนั้นลิงก็เล่นคอมเพรสเซอร์เล่นแอร์พังช่างมาซ่อมเราก็ต้องออกเงินเราถามคำนึงว่าลิงเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันเหรอคะถึงต้องคุ้มครอง อันนี้มันคือลิงแสม ลิงแสมเนี่ยมันมีความดุร้ายอยู่แล้ว แล้วการคุ้มครองเนี่ยคุณออกกฎหมายคุ้มครองมาแล้วทำไมคุณไม่ดูแล
ส่วนร้านของการชัยพงเพชรบัณฑิต ทุกวันนี้ต้องปิดตัวลงเช่นกัน เพราะพฤติกรรมของลิงบนเขาวังเปลี่ยนไป การชัยเล่าให้เราฟังว่าเดิมที
เราไม่มีสิทธิ์เลย เพราะว่าขอโทษนะเนี่ยสายเราเห็นไหมเนี่ย
ลิงแสมมักจะอาศัยและหากินอยู่บนเขา แต่เมื่อลงมาหาอาหารและมีนักท่องเที่ยวคอยให้อาหาร จึงทำให้พวกมันไม่กลับขึ้นไปบนเขาอีกเลย ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพยายามแก้ไขปัญหาโดยการทำหมันลิงบนเขาวัง แต่ก็ไม่เป็นผล จนทำให้นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถอดลิงแสมออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ชาวเมืองเพชรบุรีบอกกับเรานะคะว่ามีประชากรลิงมากนับหมื่นตัวค่ะ และที่นี่เองนะคะก็เป็นหนึ่งในอีก 173 แห่งทั่วประเทศนะคะ ที่มีประชากรลิงนั้นมารุกรานในพื้นที่ของชุมชนค่ะ เช่นเดียวกันกับพื้นที่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่มีลิงแสมเป็นจำนวนมาก แต่ที่นี่ต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะว่าที่นี่นั้นอยู่บนเขา แล้วก็ไม่มีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่ค่ะ เขาสามมุกเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทุกวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวขับรถขึ้นมาให้อาหาร จนทำให้ตามถนนหนทางเต็มไปด้วยผักและผลไม้เหลือกินทั้งวัน ปัญหาลิงล้อมเมืองยังเกิดขึ้นกับเมืองลพบุรีบริเวณพระปรางสามยอดจนทำให้ร้านรวงต่างๆปิดตัวลง ลิงที่นี่ไม่เพียงก่อความเดือดร้อนให้กับคนแต่ในหมู่ลิงด้วยกันเองก็มักยกพวกตีกันเพื่อแย่งอาหารระหว่างลิงศาลพระกาฬและลิงตึกแถวพระปรางสามยอด หลายคนมองว่าสาเหตุอาจจะมาจากการที่มีกฎห้ามให้อาหารลิงตามทางเหมือนแต่ก่อนทำให้ลิงหิวและออกหาอาหารตามสัญชาตญาณ ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอธิบายถึงพฤติกรรมลิงแสมว่าเมื่อมีมนุษย์นำอาหารไปให้ต่อเนื่องจนกลายเป็นความเคยชินที่ลิงจะไม่หาอาหารเองกินตามธรรมชาติ
การให้อาหารสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ป่า นะครับ มันทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยน การให้อาหารเนี่ยจริงๆแล้วจะไปโทษผู้ให้ก็ลำบากนะครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ มันเกิดปัญหาลุกลามบานปลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยมันทำให้เขาพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้เปลี่ยน สัตว์ไม่กลัวคน นะครับสัตว์มีความรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้รับ และผู้เอามาให้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอามาให้ หากไม่เขาก็จะมีพฤติกรรมที่ ช่วงชิง มีแย่ง ประเด็นที่อยากจะฝากก็คือว่า กลุ่มคนที่ให้ ถ้าลองจินตนาการว่า ตอนที่ให้อยู่นั้นน่ะ คือณบริเวณที่อยู่อาศัยของตนเอง ที่ตัวเองจะต้องอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย เขายังจะให้อยู่แบบนี้ไหม เพราะฉะนั้นการให้อาหารกับการแก้ไขปัญหาที่ลิงออกมารบกวนอยู่ในสังคมเมืองเนี่ย จริงๆไม่ห้ามนะครับเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหา การที่เขามีอาหารที่มากเพียงพอมันก็จะทำให้เขาลดการแข่งแย่ง แต่อยากจะให้โดยมี ระเบียบวินัย มีสถานที่ที่เหมาะสมมีการหารือร่วมกัน ของทางชุมชนหรือประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นเป็นข้อตกลงที่ชัดเจนว่าจุดไหนเป็นจุดเหมาะสม นะครับที่จะไปให้เป็นเวลาเพื่อเป็นการสร้าง ปรับพฤติกรรมของลิงที่เขาจะมารับอาหาร
แนวทางการแก้ไขปัญหาลิงออกอาละวาดผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและรักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอธิบายตรงกันว่านอกเหนือจากการร่วมมือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กำหนดจุดในการให้อาหารลิงแล้วยังศึกษาพื้นที่ตามเกาะ และแหล่งที่มีอาหารสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับลิงเพื่อนำลิงบางส่วนในแต่ละพื้นที่ไปปล่อยอย่างเหมาะสม ส่วนการปลดให้ลิงออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองต้องศึกษาวิจัยอย่างรอบด้านและมองว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่ทางแก้ปัญหาอย่างตรงจุด
เรา คงไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าเมื่อปลด ลิงออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองแล้ว ลิงจะหนีออกจากเมือง สิ่งหนึ่งคงต้องใช้เวลาพอสมควรกับการที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนั้นได้ ยกเว้น เราจะสามารถทำร้ายเขาจนถึงกับ เสียชีวิต ล้มตายลงไปเรื่อยๆจำนวนเขาก็จะลดน้อยถอยลง เราทำได้ขนาดนั้นหรือ นะครับเพราะฉะนั้น การปลดสัตว์ป่า ออกจาก สัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอย่างมากที่สุด เพราะมันเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับมันเป็นภาพรวมมันไม่ได้ปลดได้แค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ลิงทุกตัว ก็จะถูกปลดออกจากสัตว์ป่าคุ้มครอง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าเขาจะมีโอกาสสูญพันธุ์ จากธรรมชาติหรือไม่ จะมีสภาวะเสี่ยงกับการที่จะสูญพันธุ์หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องมา รับฟังความคิดเห็น เอาผลงานวิจัยเอาสิ่งที่มัน จะต้องคำนึงถึงเกี่ยวกับการอยู่รอดของเขา
ถ้าไม่มีกฎหมายตัวนี้ควบคุมว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วเนี่ยการครอบครองหรือการ เอาไปค้าไปขายอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยถูกดำเนินคดี ซึ่งมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันออกมาจากป่าหรือไม่ป่าแต่มันก็มีข้อเสียคือว่าเราก็ไม่รู้ว่าลิงตัวนี้ถูกจับมาจากที่ไหน อาจจะถูกจับมาจากป่าก็ได้ก็จะเกิดผลกระทบต่อ ลิงแสมที่อยู่ในป่าด้วย ก็ไอ้ตรงนี้เราก็พยายามจะรับข้อเสนอนี้ไว้แล้วก็คงจะต้องไปนำเข้าคณะกรรมการวิชาการซึ่งอยู่ภายใต้คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า มาพิจารณาดูกันว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะซึ่งโดยส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ไข ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็จะไปกระทบต่อ การเข้าไปล่าในพื้นที่ป่าเข้าไปอีกนะมันเหมือนกับเป็นการส่งเสริมการกระทำผิดที่ผิดกฎหมายน้อยลงนะเพราะว่าเมื่อต่อไปเนี่ยสมมุติถ้าเราปลดออกปุ๊บใครมีลิงแสมในครอบครองก็จะไม่ผิดเรื่องของการครอบครองสัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาตทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเราก็สนับสนุนสัตวแพทย์ ไปทำหมันโดยเฉพาะที่เขาวังเนี่ย ที่เราสำรวจมีประมาณ 1,200 กว่าตัวเฉพาะที่เขาวังนะก็จะมีบริเวณเขาวังและเขาหลวง ที่เขาวัง 1,200 กว่าตัวนี้เราทำหมันไปประมาณ 800 ตัวแล้วก็ประมาณสัก 70% ได้ นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะค่อยๆดูไปแล้วก็บางทีเขาออกลูกออกหลานมาเราค่อยควบคุมณตอนนี้เราสามารถควบคุมประชากรของ ลิงแสมที่เขาวัง ได้ดีกว่าเดิมนะอัตราการเกิดลูกเขาก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปอนาคตเนี่ยประชากรจะค่อนข้างนิ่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 งแล้วอาจจะลดลงบ้าง อันนี้ก็คือมาตรการที่เราพยายามจะทำให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด
ท่ามกลางปัญหาลิงล้อมเมืองยังมีปัญหาการลักลอบค้าลิงข้ามชาติ ซึ่งถ้าหากปลดลิงออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง อาจทำให้ขบวนการค้าลิงเติบโตมากขึ้น ในรอบ 4 ปีตั้งแต่ปี 63 ถึงปัจจุบัน มีคดีเกี่ยวกับการจับหรือครอบครองลิงแสมมากถึง 17 คดี ยึดของกลางได้ 478 ตัว โดยเฉพาะในช่วง 1 ปีมานี้ กลุ่มขบวนการเปลี่ยนเส้นทางจากภาคตะวันออกมาเป็นภาคอีสานแทน ก่อนส่งขายยังสปป.ลาว เริ่มจาก 6 มีนาคมปีนี้ ตำรวจปทส.และตำรวจทางหลวง จับกุมผู้ต้องหาได้ 2 คน ยึดของกลางได้ 47 ตัว บริเวณถนนมิตรภาพ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา 6 เมษายน จับกุมผู้ต้องหา 6 คน พร้อมรถยนต์กระบะ 4 คัน บริเวณลานวัดธงชัย อำเภอเมืองเพชรบุรี 25 เมษายน จับกุมผู้ต้องหา 1 คน ยึดของกลางเป็นลิงแสมได้ 44 ตัว ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี 6 มิถุนายน จับกุมผู้ต้องหา 1 คน ยึดของกลางลิงแสมได้ 27 ตัว ที่หนองหานจังหวัดอุดรธานีเช่นกัน 9 มิถุนายน จับกุมผู้ต้องหา 2 คน ยึดของกลางเป็นลิงแสม 48 ตัว ที่จังหวัดชุมพร 17 มิถุนายน จับกุมผู้ต้องหา 1 คน ยึดลิงแสมได้ 33 ตัว ที่วังน้ำซับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี และ 30 มิถุนายน จับกุมผู้ต้องหา 1 คน ยึดลิงแสมได้ 35 ตัว ที่ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ผู้บังคับการตำรวจปทส.ระบุพฤติการลักลอบค้าลิงข้ามชาติ พบความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้กระทำความผิด เป็นกลุ่มเครือญาติและคนรู้จัก ซึ่งเป็นขบวนการรายย่อย วิธีการของกลุ่มขบวนการจะเข้าไปจับลิงแสมตามพื้นที่ต่างๆ ด้วยการยิงลูกดอกให้สลบ จากนั้นก็จับเข้ากรงก่อนรวบรวมส่งขายตามแนวชายแดน ซึ่งจะมีมูลค่าตัวหลักพันถึงหลักหมื่นบาท ก่อนหน้านี้มักจะลักลอบส่งขายยังประเทศกัมพูชา เพราะที่นั่นเพาะเลี้ยงลิงแสมไม่ทันกับความต้องการในการทดลองวัคซีน หรือยาของประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มขบวนการจึงนำลิงที่ได้จากไทยไปสวมทะเบียนเป็นลิงกัมพูชาเพื่อส่งออก
ลิงแสมหรือลิงกังเนี่ยครับจะมีคุณสมบัติคล้ายๆคนนะครับก็คือเขาจะเลือก ลิงที่อายุไม่เกิน2ปีนะครับแล้วก็ไม่เคยผ่านการทำหมันนะครับเพื่อจะเอาไปสกัดเลือดนะครับในการที่จะไปทำวัคซีนหรือทดลองในเรื่องต่างๆโดยใช้เกล็ดเลือดเนี่ย ใช้จะทดแทนกับของคนส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่นะครับได้รับการว่าจ้างหรือได้รับการบอกต่อจากเพื่อนว่า มันไม่ได้ลงทุนอะไรเนื่องจากลิงตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าไปจับมาส่งได้เนี่ยตัว1,000ถึง 2,000 บาท โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับแต่เมื่อไปถึงปลายทางตามแนวชายแดนแล้วเนี่ยจะขยับไปถึง 8,000 ถึง 10,000 เมื่อส่งออกไปแล้วเนี่ยอาจจะตัวละหมื่นขึ้นนะครับ โดยที่เขาเนี่ยหนึ่งวัตถุประสงค์2อย่างก็คือ 1 ถ้าเป็นคนจีนก็เอาไปทาน ถ้าเป็นต่างชาติก็เพื่อไปวิเคราะห์วิจัยในเรื่องเลือดครับ เรารู้ว่าแหล่งรับซื้อปลายทางคือประเทศใหญ่ๆทางยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศรอบข้างของเราของประเทศไทยเองเนี่ยก็พยายามจะสร้างศูนย์เพาะเลี้ยงลิงนะครับเพื่อจะผลิตลิงเพื่อส่งออกไปทางยุโรปนะครับตามแนวชายแดนเรานี่ก็คือจุดประสงค์ที่เขาพยายามจับลิงให้มากที่สุดนะครับเพื่อตุนไว้ในการส่งออกต่อไปประเทศที่3ครับ
ผู้บังคับการตำรวจปทสยังอ้างถึงรายงานของ The Species Survival Network ที่ระบุว่าในช่วงปี 61 ถึงปี 62 กัมพูชาส่งออกลิงเพิ่มเป็น 2 เท่าตัว จาก 9,610 ตัว เป็น 17,422 ตัว จนกลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกแทนที่ประเทศจีน ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ที่ศูนย์เพาะพันธุ์ในกัมพูชาจะสามารถเพิ่มการผลิตลิงแสมเป็น 2 เท่าตัวภายใน 1 ปี ความผิดปกตินี้นำไปสู่การสืบสวนจับกุมรองผู้อำนวยการกรมสัตว์ป่าและความหลากหลายทางชีวภาพประเทศกัมพูชาระหว่างเดินทางไปประชุมไซเตสที่ประเทศปานามา ตัวเขาและพวก 6 คนถูกตั้งข้อหาพัวพันกับการลักลอบค้าลิงแสมส่งไปยังสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการต่างๆในรัฐฟลอริดาและรัฐเท็กซัสของสหรัฐระหว่างเดือนธันวาคมปี 60 ถึงกันยายนปี 65 และมีข้อมูลว่าในช่วงปี 62 ถึงปี 63 การวิจัยทางการแพทย์เพื่อคิดค้นยาและวัคซีนต้านระบาดโควิด -19 ทำให้ความต้องการลิงแสมเพิ่มสูงขึ้น จากเดิมลิงแสมมีราคาตัวอยู่ที่ตัวละ 2,800 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 ถึง 24,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 4-5 เท่าตัว ดังนั้นการปลดลิงแสมออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองอาจกลายเป็นดาบสองคม ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน การถอดลิงแสมออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดาบสองคมนะคะคมแรกเลยก็คือจะทำให้การป้องกันปัญหาของลิงแสมออกอาละวาดล้อมเมืองเนี่ยอาจจะลดลงแต่อีกปัญหาหนึ่งค่ะอาจทำให้ขบวนการค้าลิงแสมข้ามชาตินั้นเติบโตขึ้นได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์บ่าย2โมงตรงแล้วก็4ทุ่มตรงนะครับ ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ